สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา ปิดตาทายอาหารกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำคอนเทนต์
ปิดตานะคะ ให้เด็กๆอ่ะชิมอาหาร แล้วก็ทายว่าอันนี้คืออะไร ให้มอตโต้กับมอนเต้แข่งกัน เดี๋ยวดูว่าใครชนะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องหาวัตถุดิบนะคะ มา
Nope.
อ่านะคะ เราหาวัตถุดิบได้แล้วเรียบร้อย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ มาพร้อมไหม
อ๋อ
โอเค เปิด เริ่มอย่างที่หนึ่งอ้าปาก คิดว่ามันคืออะไร
ลูกเกด
ลูกเกดเหรอ ผิด มันคือบลูเบอร์รี่ ลำดับที่สอง
ลูกเกดจริงแล้วอันเนี้ยลูกเกด
ผิด มันคือ
ลูกเกดเนาะ
ใช่ อันนี้ถูก
ฮึ ถั่ว
ถั่วแบบถั่วอะไรมันมีถั่วหลายชนิด ผิด เมล็ดแตงโม โอเค ลำดับถัดไป มันคือ
Few moments later.
อืม อัลมอนด์หรือเปล่า
ผิด เม็ดมะม่วงหิมพานต์เคยกินปะ
จืดๆเหรอ อัลมอนด์หรือเปล่า อะไรเนี่ยไม่ยอม
พีแคน
ไม่เคยกิน
โอเค ก็ได้กินแล้วอ่ะ
เส้น
เส้นอะไร
เส้นที่กินวันนี้
ปาก
โอ้ย
รู้เลยฮะ
เบคอนเลย
โอเค ถูกต้องนะคะ
โอ้ย
อะไร
เจียวก็สม
อะไรรู้เปล่า
เกลือไง
โอเค ถูกต้อง มันคือ
ไอติม
รส
ไม่รู้
โอเค ข้อนี้อดได้ไป
อันแรกสุด ทายไม่ถูกอ่ะ
พร้อมยังครับมอโต้
เออ
โอเค
ผลไม้อบแห้งลูกเกด
ผิด
อ้าวอะไรอ่ะนี่อบแห้งเหรอ
ใช่ อ่ะ อย่างที่สองพอไหม
อืม หนูไม่กินสิ่งนี้ลูกเกด
ผิด
เด็ด
มันคือ แครนเบอรี่ อย่างที่สามอาปาก
อย่าเป็นลูกเกดนะหนูเกลียดลูกเกด ยังไม่เคี้ยว
อมก่อนอมก่อน
ย่นย่นขอเวลาห้าวันเพื่อคิดว่ามันคืออะไร
One eternity later.
โอ้โหนานไป
อันนี้แน่นอนลูกเกด
วางไว้
ถูกต้อง
นี่
โอเค
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรครับ คำตอบของคุณคือ
อันนี้ อ่ะเดามั่วเดามั่ว
สอง
ผักชีเหรอ
ผักชี
ผิดครับ มันคือเมล็ดฟักทอง
รู้เลยมะม่วงหิมพานต์หนูชอบกิน
ถูกต้องติ๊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 งโอเค ลำดับถัดไป
อัลมอนด์
โอ้อย่างไว ถูกต้องนะคะ
หนูจำได้ว่าหนูไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่หนูจำได้ว่ารูปร่างมันเหมือนเขากวางอะ หนูหนูไม่รู้จักชื่อหม่าม้าไม่เคยบอกชื่อหนูแต่หม่าม้าเคยให้แต่หนู
มันคือเป็นอะไรเนี่ยลองพูดบรรยายมาซิว่ามันคืออะไร
มันเหมือนเป็นถั่ว
มันเรียกว่าถั่วพีแคน
รู้เลยเส้นพาสต้าที่เพิ่งกิน
เออ ถูกต้อง
เบคอน
อ่า ข้อนี้ง่าย ข้อนี้ง่าย ปล่อยเกต ปล่อยเกต
เบคอนอร่อยมากนะ
อร่อยมากครับ
ขออีก
อย่างอย่างอันนี้ลองสุดท้าย อ่ะ อาบัง
เกลือเกลือหิมาลัย
แล้วอย่างสุดท้ายนะ รอแป๊บนึง
เดี๋ยวจะมีด่านสองใช่ไหมกู
ด่านสองขอให้เป็นของอร่อยก็แล้วกันไอติมโมตู้แบบ
เออเอาจริงมอนโต้แบบโอ้อร่อยอร่อย
พร้อมยัง อย่างสุดท้ายนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ อ้าปากรอเลย อ้าปากกว้างๆอุ๊ย เดินมาทำไอติมหล่น
อร่อยมากไอติมรสเนี้ยแต่ชิมแล้วแต่แต่หายไม่ถูกไง
เอ้ยเบาเบาได้เบา เบา
โอเค
ได้ นี่พี่ ให้กำลังใจ อ้าปากรอเลย ขอกว้างๆอ้าว
อ่า
รสอะไร
คอนเฟลก
โอ้ ปรบมือตริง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 
บายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย คลิปหน้านะคะ